จิตที่ฟุ้งซ่านเกิดจากความที่ว่าเราบ่ได้รับการฝึกฝนที่ดี ว่าขาดจากการมีสติอยู่ในปัจจุบัน จิตที่ฟุ้งซ่านนี่อาจจะส่งผลหลายอย่างต่อชีวิตเรา บ่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือแม้แต่เวลานอน ถ้าคนที่มีจิตฟุ้งซ่านหรือว่าคนที่คิดหลายนี่อาจจะนอน นอนบ่หลับก็เป็นได้เนาะ ถือว่าส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนี่อย่างหลวงหลาย เพราะฉะนั้นคำว่าจิตที่ฟุ้งซ่านนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นจัดคนประเภทนี้ไว้ในคนวิตกจริต สำหรับคนวิตกจริตนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นมีกรรมฐานที่จะเอามาปฏิบัติที่ว่าเป็นคู่กับคนวิตกจริตนี่ ที่ว่าเหมาะสมกับคนวิตกจริตเนี่ย คืออานาปานสติ คำว่าอานาปานสตินี่หมายถึงการเบิ่งลมหายใจเข้าออก ญาติโยมลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ถ้าเวลาเรามีความคิดที่ว่าหลากหลายอยู่ในหัว เราบ่สามารถที่จะปล่อยวางได้ หมายถึงเราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ โดยที่ว่าคิดวนลูปอยู่ตลอดเวลา โดยที่บ่มีที่สิ้นสุด ลองเอาอานาปานสติไปปฏิบัติเบิ่ง คือโดยเฉพาะเวลานอนเนาะ ให้เบิ่งลมหายใจ ทำอิดให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยออกยาวๆ จักสามเทื่อเนาะ หลังจากนั้นก็หายใจธรรมดา แต่ว่าเพียงแต่เบิ่ง เบิ่งลมหายใจเท่านั้นเนาะ ถ้ามันคิดเรื่องอื่น เราก็สามารถกลับมา อ่า โฟกัสอยู่ที่ลมหายใจเราเนาะ แล้วสิ่งนี้ถ้าเราฝึกไปดู๋ๆ มันจะสามารถช่วยเราให้เราให้หยุดความคิดเราได้ และก็ให้ความคิดเรามัน มันหลุดผ่อนลง แล้วก็เฮ็ดให้เรามีเกิดความสงบจิตสงบใจขึ้นได้ อันนี้ญาติโยมลองเอาไปปฏิบัติเบิ่งสำหรับอานาปานสติ